มาผสมสูตรธรรมชาติ ฉีดต้นผักป้องกันแมลงกันพี่น้อง ใช้น้ำส้มสายชู ใส่ไปหนึ่งถ้วยแบบนี้ค่ะ ผสมด้วยพริกป่นบ้านเองนั่นละพี่น้อง เอาแสบๆร้อนๆไปเลย ปริมาณก็ไม่มีอะไรตายตัว แต่ป้า kwang จะผสมเข้มเลยค่ะ น้ำเปล่าใสสะอาดใส่ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วคนเนี่ยเข้าเข้ากัน ต่อไปก็ไปเอาผ้าขาวบางมารองสักหน่อยนะคะ เศษของพริกเขาก็จะได้ไม่อุดตันสเปรย์ฉีดของเรา กรองเอาแต่น้ำมันเลยจ้า แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห น้ำแดงมาก คงจะแสบตาหน่าดูละ แล้วคงจะเผ็ดด้วย มาลงแมลงนี่ตายแน่ๆ เสร็จแล้วก็มากรองใส่ขวดแบบนี้จ้า สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ชาวสวนในเมืองไทยเขาสอนสอนกันมานะคะนะ ก็ไม่รู้ว่าจะป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยจ้า อันนี้จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ของป้า kwang ดูดูดูผลงานของมัน นี่ค่ะ ศัตรูตัวฉกาจ ตัวน้อยๆนี่มีปีก แมลงตัวเล็กๆค่ะ มีปีกบินได้ จะมากัดใบผัก ผักกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยใบเขาหวาน มันจะมากินสะพรุนเลย ดูดูป้า kwang จะได้กินไหมเนี่ย นี่ค่ะตัวเล็กๆเนี่ยขยายดูใกล้ๆเลย ตัวของมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เมืองไทยคงจะไม่มีเนาะแมลงประเภทนี้ แต่ที่สวีเดนเนี่ยยิ่งเข้าหน้าร้อนนี่ยิ่งเยอะมาก มากินใบผักพรุนหมด ป้า kwang ไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยค่ะ ก็เลยต้องดูแลแบบวิธีธรรมชาติ ดูดู เวลาฉีดเราก็ฉีดลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาตรงๆใบไปเลยทั้งข้างบนข้างล่าง ก่อนจะฉีดเราก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ พอรดน้ำเสร็จแล้วเราค่อยมาฉีดตามหลังแบบนี้ค่ะ ฉีดไปให้ทั่วเลย ถึงมันจะไม่เลิกกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็อาจจะช่วยได้ ทำให้มากินน้อยลงนะคะเนาะ วิธีการดูแลผักแบบง่ายๆของเราก็ใช้แบบว่าส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติค่ะ เรากินเองเราจะได้ไม่มีพิษไม่มีภัย เสร็จแล้วพวกนี้ก็จะเป็นผักกาดห่อค่ะ ก็ฉีดเหมือนกันเลย อันนั้นจะเป็นเปลือกไข่ที่ป้า kwang ทำทิ้งไว้นะคะ ป้องกันทากจ้า นี่ฉีดลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาให้ทั่วๆ ฉีดให้สม่ำเสมอ ฉีดให้ต่อเนื่อง ฉีดหลังจากรดน้ำเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จะเป็นบรอกโคลี บรอกโคลีนี่มันยังไม่มาเจาะค่ะ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันอาจจะขมๆหรือว่ามันยังไง มันก็เลยไม่ค่อยเจาะเท่าไหร่ แต่ขีดไว้ก็ดีค่ะ ป้องกันทากด้วยเนาะ ปลูกผักก็ต้องดูแลหมั่นดูแลใส่ใจสักสักน้อยค่ะ จะได้กินดีๆ ยิ่งไม่ใช่สารเคมีไม่ใช่ยาฉีดแมลงยิ่งต้องดูแลเยอะเป็นพิเศษ ป่านี่มันก็จะมีทากมีอะไรเยอะด้วยค่ะ